ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะมีโยคีสองคนเข้ามาจนเกิดเรื่องแบบนี้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมีโยมมาถวายแล้วก็มีจิตศรัทธาให้สร้างเพื่อมาปฏิบัติธรรม
ครับ
คือจริงๆแล้วนะครับจะบอกว่าปล่อยเวลาล่วงเลยก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าทางหน่วยทหารเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ธรรมสถานวิโมกสิวาลัยหนึ่งในสาขาวัดท่าไม้รุกพื้นที่ผิดกฎหมายกรมธนารักษ์ตอบทุกข้อสงสัยผ่านมา 14 ปีทำไมเรื่องเพิ่งแดงงานเข้าเพราะโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตมาปฏิบัติธรรมหรือไม่ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ถามนะคะ ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะมีโยคีสองคนเข้ามาจนเกิดเรื่องแบบนี้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ทางหลวงพี่อุเทนให้คำแนะนำยังไงบ้างไหมครับเรื่องที่ดินหรือว่าตอนนี้ท่านเครียด
อ๋ออันนี้ คือพระอาจารย์ก็บอกว่าให้ตอบตามความเป็นจริงนะสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือ โยมเขา ได้ถวายที่มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วพระอาจารย์ทราบไหมครับว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการบุกรุกมาก่อนนะฮะถึงได้รับที่ดินที่มีปัญหาในเรื่องของการบุกรุกมาฮะ
อ๋ออันนี้อาตมาก็ คิดว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ชาวบ้านมาใช้อาศัย
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่มาทำกิน
ครับ
และส่วนที่ตรงนี้ก็คือมีโยมเขามีจิตศรัทธาถวาย
ซื้อถวาย
ให้สร้าง
ครับ แล้วก่อนหน้านี้มูลนิธิตั้งอยู่ที่ไหนฮะ หรือว่า
อันนี้มูลนิธิตั้งอยู่ที่วัดท่าไม้
วัดท่าไม้แต่ทีนี้ก็คือจะมาจดทะเบียนตั้งอยู่ที่นี่
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะตามความเข้าใจ
ใช่
มูลนิธิ ไปยื่นขอเอาตรงๆขอไทม์ไลน์อีกทีนะคะพระอาจารย์ ไปยื่นขอจดทะเบียนหรือว่าไปขอเป็นธรรมสถานปีไหนแล้วก่อสร้างปีไหนคะ
อันนี้อาตมาเพิ่งมารับงาน มารับหน้าที่ตรงนี้ต่อ
ซึ่งนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยสร้างโดยพลการ
พอจะทราบไหมครับว่าสีทองนามสกุลสีทองสุขที่มอบพื้นที่ให้เนี่ยครับเขาเป็นใครอะไรยังไง
อ๋ออันนี้อาตมาก็ไม่ทราบเพราะ
ไม่ทราบ
เพิ่งมารับ
หลวงพี่เคยรู้มาก่อนไหมคะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยก่อสร้างโดยไม่ถูกต้องอะค่ะ
เพิ่งมา อาตมาคิดว่า มีโยมมาถวายแล้วก็มี จิตศรัทธาให้สร้าง
ค่ะ
ครับ
เพื่อมาปฏิบัติธรรม
ครับโยมมาถวายนี้เอาใบพบท5มาถวายหรือว่าเอาอะไรมาถวายอะฮะ
น่าจะเป็นใบพอ
พบท5
ท่าใช่
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดก็คือ38ไร่ในเฉพาะส่วนที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ
ค่ะ
38ไร่และบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับก็จะเป็น ที่ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเกษตรกรรม นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีการจัดให้เช่าไปเรียบร้อยแล้วสำหรับประชาชนนะครับที่อยู่รอบๆนะครับอันนี้คือข้อยุติเป็นอย่างนี้ ทีนี้ในส่วนของ สถานที่แห่งนี้เนี่ยที่จะต้องดำเนินการต่อไปเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเป็นมูลนิธิแล้วยังขณะนี้ได้ข้อยุติว่าเป็นมูลนิธิแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นมูลนิธิ
ค่ะ
เมื่อวาน
แล้วครับมีหนังสือรับรองเรียบร้อยแล้ว
ยื่นเมื่อวานนะคะ
ยื่นเมื่อวานตั้งเมื่อวานนะครับ
ก็ที่ยื่นเมื่อวานเนี่ยคือยื่นไม่ทราบยื่นที่ไหนฮะแต่ว่ายังไม่ยื่นมาทางธนารักษ์นะครับ ยัง
อ๋อ
ครับยังทีนี้ตามขั้นตอนเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเป็นการเช่าเพื่อเกษตรหรือที่อยู่อาศัยเนี่ย ในเรื่องของการให้ความยินยอมเนี่ยก็จะเป็นอำนาจของกองพลทหารพัฒนานะครับ
ค่ะ
เป็นผู้ให้ความยินยอมได้แต่ถ้าวัตถุประสงค์อย่างอื่นที่นอกเหนือจากนั้นจะต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยเหนือขึ้นไปคือกองทัพบก นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าให้เช่าเฉพาะเกษตรกับที่อยู่อาศัยในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในอำนาจเฉพาะของกองพลทหารพัฒนา นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเป็นมูลนิธิแล้ว เช่าไม่ได้นะครับเช่าได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจากกองทัพบกแล้วก็ส่งมา ที่กรมธนารักษ์เพื่อดำเนินการจัดให้เช่าครับ
ค่ะแล้วเขาทางวัดแจ้งว่ายังอยู่ในติดขัดขั้นตอนส่วนไหนคะ
ยื่นไปหรือยัง
อ๋อครับคืออย่างนี้ครับที่คุยกับทางหลวงพี่เมื่อสักครู่เนี่ย คือตอนนี้เนี่ยท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจรายละเอียดซึ่งเป็นปกติวิสัยนะครับของพระนะครับท่านก็อาจยังไม่รู้ว่าขั้นตอนรายละเอียดยังไงผมก็ได้สั่งการธนารักษ์พื้นที่นะครับแล้วก็ได้เรียนกับทางพี่ๆทางหน่วยทหารซึ่งเป็นผู้แทนเนี่ยนะครับ คือมาร่วมกันชี้แจงว่าจะต้องดำเนินการในส่วนของวิธีการในการที่จะจัดให้เช่าเนี่ยอย่างไรนะครับแล้วก็ทางหลวงพี่ก็เดี๋ยวจะประสานทางมูลนิธินะครับไปยื่นดำเนินการโดยเร็วนั่นคือส่วนของการที่จะ ดำเนินการจัดให้เช่าให้ถูกต้องครับครับ
มีความจำเป็น
ก็เปิดทางให้เช่าต่อไปใช่ไหมครับไม่มีการสั่งรื้ออะไรเนาะครับ
ครับก็ถ้าดูในเบื้องต้นเดี๋ยวต้องพิจารณาร่วมกันนะครับทางกองทัพบกหรือทาง มณฑลผู้บัญชาการหน่วยทหารพัฒนาเนี่ยนะครับก็ต้องพิจารณาดูว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะให้เช่าไม่ใช่หมายความว่าณขณะนี้เป็นที่ยุตินะครับ ก็ต้องพิจารณาตามกฎระเบียบนะ
ไม่มีข่าวกรณีโยคีปอกับโรเบิร์ตเข้ามาสถานที่แห่งนี้อาจจะไม่มีการตรวจสอบ
คือจริงๆแล้วนะครับจะบอกว่าปล่อยเวลาล่วงเลยก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าทางหน่วยทหารเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
อืม
มาดูแลในพื้นที่แล้วก็ทางสำนักสงฆ์โทษนะฮะสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็แจ้งว่ามีความประสงค์จะตั้งเป็นวัด ทีนี้ก็เดินกระบวนการเป็นวัดเลยครับถ้าเป็นวัดเนี่ยก็สามารถ ใช้ได้โดยไม่ต้องเช่า
อืม
นะครับนั่นคือก็มีเหตุผลเพราะว่า ทางหน่วยทหารมาดูถ้าประสงค์จะตั้งเป็นวัดแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่ชัดเจนนะ ทางหน่วยทหารก็ต้องรอว่าถ้าเดินโปรเซสเป็นวัดก็ไปขอใช้ตามขั้นตอนคือสำนักสงฆ์ขอใช้แล้วก็ผ่านไปยังหน่วยทหารผ่านไปยังธนารักษ์นะครับ นะจะบอกว่าปล่อยปละละเลยก็ไม่ใช่นะครับและอีกอย่างเราต้องเข้าใจว่า เรื่องของศาสนาเป็นเรื่องที่อ่อนไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า เอ๊ะอยู่ๆบอกเข้ามายังไม่เรียบร้อยให้ออกไปก่อนอย่างนี้มันก็คงทำไม่ได้เพราะประชาชนก็เหมือนกันครับประชาชนเข้ามาอยู่ทำกินอยู่อาศัยเนี่ย ทางราชการก็พยายามผ่อนผันมาตลอดครับคือไม่อยากถึงขนาดที่ต้องไปดำเนินคดี นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าถ้าพูดตามกฎหมายบอกว่าผิดหรือไม่ มันก็ต้องผิด แต่ว่ามันเหมาะสมที่จะดำเนินคดีหรือไม่กับในเรื่องของความผิดเนี่ยที่ว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าผิดเนี่ยมันต้องดูองค์ประกอบอีกนะ การกระทำนั้นมีเจตนาหรือไม่ประสงค์ต่อผลหรือไม่เล็งเห็นผลหรือไม่นั่นคือถ้าพูดในทางกฎหมายนะครับมันไม่ใช่ว่ายุติแล้วว่าใครเข้ามาก็ผิดทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นครับ